สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราพารวยนะคะ ก็อีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำวันที่ 25 กรกฎาคม พศ 2565 นั่นเองนะคะ ก็จะตรงกับวันจันทร์ค่ะ ท่านใดที่ได้ติดตามชมอาจารย์แอ้ทางช่องทาง YouTube หรือแม้กระทั่งเพจนะคะ โหราพารวยก็จะเป็นที่รู้กันค่ะอาจารย์แอ้ได้ออกประจำวันทุกวันจันทร์และอังคารนะคะ ส่วนอาจารย์ท่านอื่นก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาบอกดาวเด่น แล้วก็ตามแนวทางของอาจารย์ท่านนั้นๆนะคะ ท่านใดที่อยากจะวิเคราะห์ดาวเด่นเพิ่มเติมตามอาจารย์แอ้และอาจารย์ท่านอื่นสามารถเข้ากลุ่มไลน์ได้ฟรีนะคะ ที่ @โหราพารวย88 เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็อาจารย์แต่ละท่านก็จะมีดาวเด่น ส่งเข้าไปในกลุ่มนั้นๆด้วยเช่นกันนะคะ คือรับโชคได้ตามทุกๆอาจารย์ได้เลยนะคะ เป็นศูนย์รวมอยู่ตรงนั้นเข้าฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายและที่สำคัญ ทางกลุ่มเรามีกฎกติกาชัดเจนนะคะ ท่านใดที่รับกฎกติกาได้ก็ยินดีเชิญค่ะ แต่ท่านใดที่อ่านดูแล้วอาจารย์โหมองดูแล้วว่ามันยุ่งยากวุ่นวายเข้ายากจังเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนหน้านี้ มีคนที่ไม่หวังดีนะคะ เข้าไปสร้างความปั่นป่วนและสร้างความเสียหายให้กับทางกลุ่มและตัวอาจารย์เองด้วย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจเขาเข้าใจเราเนาะก็เราอยู่อย่างกันแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ เอาที่เราโอเค เอาที่เรามีความสุขแล้วอย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเป็นพอนะ ก็ อยากจะให้ทุกท่านลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะว่า ถ้าแต่ละวันดาวเด่นของแต่อาจารย์แต่ละท่านมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ เราจะมีความสุขในวันนั้นๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางท่านก็ได้รับโชคเล็กได้รับโชคใหญ่ก็ลองวิเคราะห์ดูได้เลยเนาะโอเคค่ะ อาจารย์ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ ทางสถาบันตักศิลาของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีวิชาหลายๆวิชา เช่นโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการให้ฤกษ์เลข7ตัว9ฐาน หรือเกี่ยวกับศาสตร์ทางไพ่นะคะ แล้วก็พิธีกรรมสามารถ โทรมาสอบถามรายละเอียด แล้วก็จับจองที่นั่งกันได้นะคะ ว่ามีอาจารย์ท่านไหนสอนบ้าง แล้วก็เปิดคลาสในช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ แล้วก็บางท่านค่ะมีสนใจที่แบบบางท่านคืออยู่ไกลอะไรแบบนี้นะคะ อยู่ต่างจังหวัด ก็เราก็จะมีคอร์สเกี่ยวกับการเปิดสอนออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะมีหลากหลายวิชาก็ลองโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ แล้วก็จับจองที่นั่งกันได้เลยเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทางมูลนิธิตักศิลาของเรานะคะก็ยังบอกผ่านเขาเรียกต่อยอดบุญนะคะคือหมายถึงว่าบอกบุญอยากให้ทุกท่านร่วมต่อยอดบุญร่วมกันนะคะตอนนี้ก็จะมีโครงการเกี่ยวกับทุนทรัพย์ช่วยการศึกษาเกี่ยวกับเด็กนะคะที่ขาดทุนทรัพย์ในการเล่าเรียนนะคะก็ลองโทรมาสอบถามหรือแอดโหราพารวย88ได้เช่นกันนะคะเกี่ยวกับอยากจะทำบุญอะไรแบบนี้นะคะเราสามารถมาต่อยอดบุญร่วมกันได้เช่นกันเนาะโอเคค่ะอาจารย์ก็เริ่มพูดเร็วแล้วก็ลิ้นรัวๆแล้วนะคะวันนี้ดาวเด่นประจำวัน6ดวงก็เช่นเดิมค่ะอาจารย์ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะท่านเป็นเจ้าของสถาบันของเราท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูง ค่ะแล้วก็มาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกประจำวันนี้เลยนะคะคือดาวหนึ่งค่ะหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์และยังเป็นมหาจักรเกาะอยู่ณวางลูกที่3นะคะมีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว3หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรนะคะก็อยู่ณวางลูกที่7ค่ะมีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว5ค่ะหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวางลูกที่5ค่ะมีดาว3นะคะหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาว6หรือดาวศุกร์ค่ะอยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์และยังเป็นจุลจักรนะคะก็อยู่ณวางลูกที่4ค่ะมีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นตัวที่5ประจำวันนี้คือดาว8หรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเทวีโชคเกาะอยู่ณวางลูกที่8ค่ะมีดาว3หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้ณวางปุเอกเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะคือดาว9หรือดาวพระเกตค่ะอยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์เกาะอยู่ณวางลูกที่3ค่ะมีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะก็สำหรับดาว6ดวงประจำวันนี้ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมจับคู่2จับคู่3ได้เลยท่านใดที่ชอบคือมีหลายท่านนะคะที่ สอบถามอาจารย์มานะคะอาจารย์นวางปู่เอกเนี่ยปกติแล้วอ่ะมันจะเข้าใช่ไหมคือตามสถิตินะคะที่อาจารย์วิเคราะห์มานะคะส่วนใหญ่แล้วอ่ะปู่เอกนะคะก็จะมาเป็นสมมุติ10วันเนี่ยก็คือ8วันนะคะก็คือส่วนใหญ่จะเข้าเนาะก็อยากจะให้ทุกท่านลองดูสถิติย้อนหลังก่อนก็ได้นะคะว่าที่อาจารย์พูดไปมันโอเคไหมเพราะว่าบางช่วงเวลาค่ะบางทีอ่ะปู่เอกอาจจะมาเบิ้ลด้วยนะคะอันนี้ก็ลองพินิจพิจารณาวิเคราะห์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดาวปู่เอกมันมีอยู่2ดวงท่านใดที่ฟังดูแล้วฟังอาจารย์ไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปแล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะคะเลื่อนฟังดูเนาะว่าเป็นดาวดวงไหนเป็นปู่เอกนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แอ้ชอบ ดาวดวงเดียวฟันโชะสำหรับดวงเดียวตามความรู้สึกของอาจารย์ที่อาจารย์ชอบนะคะ คือดาวหนึ่งค่ะ หรือดาวอาทิตย์นั่นเองนะคะ อยู่ในตำแหน่งราชาฤกษ์ซึ่งอาจารย์แอ้ชอบเป็นพิเศษ ทุกท่านลองจับคู่ 2 จับคู่ 3 หรืออาจจะไม่ได้ชอบตามอาจารย์ก็ลองไปวิเคราะห์ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ใคร อาจารย์มีแนวทางไว้ให้ก็สามารถตามอาจารย์ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชค จับเลขไหนปังเลขนั้น แล้วก็มีความสุขกับทุกช่วงเวลาในแต่ละวันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็ สามารถคอมเมนต์ติชมรายการของอาจารย์ได้นะคะ แล้วก็อาจารย์ว่างจะรีบตอบนะคะ ขอเป็นคำสุภาพนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ